สวัสดีครับพบกับเอทัดยนต์อีกแล้วนะครับ นี่ รีวิวรถ Ford ตัว Ranger 2.2 XLT นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่านะครับ มาดูที่ ข้างหน้ากันเลยดีกว่านะครับ ที่ไฟนะครับ ไฟก็เป็นไฟ LED นะครับผมตัวนี้มีโลโก้ Ford ด้วยนะครับ ตัวใหญ่ชัดเจนเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งด้วยนะครับ ดูสวยงามมากเลยนะครับผม เรามาดูกันด้านข้างกันดีกว่านะฮะด้านข้างก็มีตัว คิ้วข้างนะครับ สีดำนะครับ ตัดกับสีรถนะครับสีขาวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ได้ล้อแม็กขอบ16 มาด้วยสวยงามกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.2 นะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับ ก็มีโลโก้แปะให้ดูสวยงามนะครับ ตรงกระจกเป็นโครเมียมสีดำนะครับ ก็เป็นออกสไตล์สปอร์ตนิดนึงนะครับ แล้วก็มีนะครับมือจับนะครับ สีดำตัดขาวนะครับ โลโก้แดง ตัวนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม นะครับฟอร์ดตัวนี้มีบันไดเสริมด้วยครับ มีบันไดเสริมข้างมาทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ ออกแนวสปอร์ตนิดนึงนะครับ แล้วก็แปะด้วยตัวสติ๊กเกอร์ Ford Wildtrak นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับผม ก็จะมีโลโก้ Ford นะครับ ดูสวยงามนะครับนูน แล้วก็จะมีคำว่า Ranger เป็นสติ๊กเกอร์นะครับ สีเทาตัวนี้ก็ตัดกับสีตัวรถสีขาวนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มันก็จะมีครอบไฟที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ Ford สีแดงด้วยนะฮะ ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ครับ Ford ตัวนี้นะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนะครับ 4 จุดเลยนะครับ เราไม่ต้องกลัวชนแน่นอนครับลูกค้างั้นมาดูได้เลยนะครับ อันนี้ ครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยนะครับของ Ford นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราก็จะดูที่ตัวขอบของมันนะครับ อันนี้เราก็มีการจับตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่นะฮะเป็นรถที่ดีมากนะครับผม แล้วก็ดูตาม รอยนะครับ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ รอยนี้ก็กลมนะครับ เดิมๆนะครับ ต่อไปเราจะไปดูที่หัวน็อตนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขยับแน่นอนนะครับ โอเคฟอร์ดตัวนี้นะครับ ฝากระโปรงเนี่ยจะได้ตัว โช้คค้ำฝามาด้วยนะครับ ช่วยผ่อนแรงของทางลูกค้าด้วยนะฮะ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยเม็ดอาร์ตเนี่ยมันจะเป็นเม็ดอาร์ตที่แปะนะครับ ตาม จุดต่างๆเนี่ยคือเป็นเม็ดอาร์ตโรงงานเลยนะครับ ก็มีตามจุดพวกนี้นะครับ ที่เราเห็นกันนะครับผม ครับมาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับก็อันดับแรกเราดูที่พวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยของ Ford ตัวนี้เป็น multifunction นะครับผมก็ มีควบคุมหน้าปัดนะครับหน้าจอตรงนี้นะครับแล้วก็ควบคุมตัวส่วนวิทยุด้วยนะครับแล้วก็วิทยุตัวนี้มีทั้งหมด FM AM นะครับใส่ CD ได้นะครับ รับโทรศัพท์ได้นะครับเราสามารถกดได้ที่ทั้งตรงวิทยุนะครับแล้วก็ตรงที่พวงมาลัยด้วยนะครับผมแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับในส่วนนี้นะครับเกียร์ของ Ford เนี่ยจะมี6 speed นะครับ กรณีเราจะถอยหลังเราเหยียบคลัตช์แล้วเราดึงตัวแหวนนี้ขึ้นมาดันไปที่เกียร์1มันจะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับผม จะแสดงผลหน้าจอนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เบาะของ Ford คันนี้มันจะเป็นเบาะผ้านะครับมันเดินด้ายแดงนะครับในส่วนนี้แล้วก็มี ที่เก็บแว่นอยู่ตรงด้านบนนะฮะตัวนี้นะครับสบายมากนะครับผม แล้วก็อันนี้ไฟส่องนะครับไฟส่องแผนที่เนาะที่เขาเรียกกันนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับปิดได้นะครับมีข้างหลังด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับ จบกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Ford นะครับ Ranger นะครับ 2.2 XLT นะครับปี 19 จบปี 20 นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ4ประตูตัวนี้นะครับผม Ford Ranger คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจ Ford คันนี้นะครับเข้ามาชมรถคันที่สวนสยามนะครับหรือว่ามาที่เบอร์ 090-993-7630 นะครับเบอร์เซลเอเองนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่มาจากช่อง YouTube ของเรานะฮะแล้วมาที่เต็นท์ของเราเนี่ยเรามีข้อเสนอพิเศษและก็ของแถมมากมายเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเซลเอก็ขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูนะครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซลเอด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ